โอ้พระปุณณพลนี่แฟนพันธุ์แท้จริงๆ พระปุณณพลนี่เอ่อไม่ทราบว่าจะบวชตลอดชีวิตหรือไม่ครับ พระปุณณพลเออเอ่อพระปุณณพลฮะอ่าไม่ทราบว่าเวลาผมไลฟ์สดเนี่ย มันเด้งที่มันเตือนที่ที่ เฟซบุ๊ก ท่านหรือว่ายังไงฮะเพราะเห็นท่านได้ดูทุกครั้งเลย นะครับ <coughs> สวัสดีครับเฮียหน่วยเฮียหน่วยเฮียหน่วยคิดถึงนะเฮียหน่วย อ่าคนนี้ก็มาบ่อยนะครับนาคาธิบดีเนี่ย หนุ่ม เอฟ ซี ฟ้าหยาดนะฮะ ยโส อาชิออมี่อาชิ ยังไม่ได้คิดสึกอนุโมทนาบุญด้วยนะครับบวชกี่พรรษาแล้วฮะ
เด้งเตือน
อ๋อเด้งเตือนเหรอแล้วทำไมคนอื่นไม่เด้งเตือนน่ะ
ไม่ผมผมก็ไม่เด้ง
ทำไมอ่ะ
รอปฏิทินครับ
อืม ปฏิทินสั่งทำไปแล้วนะครับ หล่อไหม อ่ะตู่ตู่ไปยืนถือตรงโน้นฝั่งโน้น แจกโบนัสไปแล้วนะสิบสองเดือน ปฏิทินให้ตู่ฮะ
นี่ครับ
คนนี้ก็ได้คนแรกเลยนะฮะ เป็นไงดีใจไหมได้ไปสิบสองเดือนเลย โบนัสไม่ใช่ปฏิทิน <laughs> โอเค กำลังผลิตอยู่นะฮะ คือแบบเพิ่งเสร็จนะครับแล้วก็สั่งผลิตเขาเรียกแบบมาให้ดูก่อน ทีเนี้ย <laughs> พอ ตอนนี้ผลิตไม่ได้ละเขาจะติดปีใหม่เดี๋ยวหลังปีใหม่ได้ครับหลังปีใหม่ก็ก็ยังทันการอยู่นะครับทันการอยู่ กวนเกี๊ยวซ่าแต่ไม่ผมไม่ได้กินเกี๊ยวมานานแล้วนะครับ อ้าวเมื่อคืนใคร ใครเป็นแฟนบอลพรีเมียร์พรีเมียร์ลีกบ้างนะฮะ แมนยูก็คาบ้านอีกแล้วนะครับ หรือว่าภูผมก็สุดมันเลยนะฮะหกประตูต่อสามนะบุกไปชนะ ไก่เดือนทองไก่เดือนทองท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ มันมากเมื่อคืนนี้มันมาก พอตอนตอนเป็นห้าหนึ่งเนี่ยสบายใจเฉิบพอห้าสามใจไม่ค่อยดีเหมือนกันเพราะโดนรัวๆเหมือนกันสุดท้ายจบสกอร์หกสามนะครับก็นำจ่าฝูงต่อไป แต่ว่า ยังแข่งน้อยกว่าอันดับสองอีกหนึ่งนัดนะครับ ก็เชียร์นะครับอยากให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอีกนะครับ อ่าเพราะว่า เมื่อไม่กี่ปีก่อนก็เพิ่งได้มาแต่ว่าฉลองไม่สุดเพราะติดเรื่องโควิดนะ ปีนี้ก็ อย่าไปสะดุดขาตัวเองนะ อย่าไปพลาดโดนใครแซงนะเชลซีเขาก็แกร่งนะ เชลซีเขาก็แกร่ง ต้องขอบคุณเอเวอร์ตันด้วยนะครับ ที่ ทานเชลซีอยู่นะฮะเสมอกันศูนย์ศูนย์นะฮะแต้มเลยไม่ได้ใกล้กันชั้นชิดมากมากขึ้นกว่านี้ สวัสดีครับคุณสมภพ คุณสมภพนี่ใครอ่ะ แมวอ่ะน้ำตาแมวตาแมวเราอ่ะปอตาแมวภูเก็ตอ่ะ
อ๋อ
อ่าสมภพสมภพ พานุมาตรจุนมูนอนี่ก็คนภูเก็ตนะครับ คนนี้ที่ถ่ายคลิปแล้วคนเป็นไวรัลเลยนะดูนะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดใช่สิ อยากไปเที่ยวภูเก็ตอีกนะครับครับ ภูเก็ตมีอะไรสนุกสนุกเยอะเลยแล้วก็ธรรมชาติสวยงามมากที่สำคัญ พี่น้องประชาชนคนภูเก็ตน่ารักมากให้ความเป็นกันเองกับผมเยอะแฟนคลับผมเยอะมากที่ภูเก็ตนะครับ สวัสดีครับคุณมรกตเทียนอภิรักษ์ หนวดบางนา ในเนี้ยที่ดูผมร้อยกว่าท่านเนี่ย เป็นแฟนบอลทีมอะไรกันบ้าง บอยส่งน้ำแข็งสวัสดี กอบชัยหนูสีใสสวัสดี อ้น I am อ้น I am อ้น เห็นไหมถ้า ผมว่าเสียงเสียงพระสวดน่าจะรอดไปมั่งนะบ้านผมอยู่ข้างวัด ไม่รู้รอดไปในทางโทรศัพท์หรือเปล่าได้ยินเสียงพระสวดแว่วๆไหม แมนยูเป็นไงครับเป็นกำลังใจให้นะฮะปีหน้ามาปีหน้าปีหน้ามาแน่ปีหน้ามาแน่ ไม่เคยเห็นไปเที่ยวเพชรบุรีเลยผมไปนะ ผมเพิ่งไปแก่งอาจารย์เมื่อนี้เองยังไปล่องนะและและอ่าไปไปเรียกอะไรล่องแก่งอ่ะเขาเรียกอะไรแม่น้ำเพชรอ่ะใช่
ครับ
เมื่อไม่กี่เดือนนี่เองนะฮะไม่กี่เดือนนี่เอง จำไม่ได้ได้ไงอ่ะคุณสมภพดูแลผมอย่างดี ผมนายกุ้งเพชรบุรีครับท่านสสวันขอบคุณครับ ปีนี้เอาดีๆได้แน่สองถ้วยถ้วยไหนก็ไม่รู้เราแต่ผมอยากถ้วยพรีเมียร์ลีกมากเลยนะครับถ้วยอื่นไม่เอาไม่เป็นไรนะครับ อยากอยากได้พรีเมียร์ลีกแล้วลองมาแชมเปี้ยนลีกนะฮะ สวัสดีครับน้องเล็ก น้องเล็กนี่เป็น ข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขนะครับแต่ก่อนทำงานอยู่กับผมนะฮะตอนผมอยู่ที่ มีตำแหน่งทางการเมืองที่กระทรวงสาธารณสุขป๋าวันรอเสมอ นิวคาสเซิลเหรอ นิวคาสเซิลนี่ โหดมากนะกว่าลิเวอร์พูลจะเสมอได้เนี่ยก็วุ่นวายเหมือนกันนะ ขอบคุณนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าคนไม่รู้มึงจะล็อกไปทำไมเนี่ยล็อกอยู่แค่นี้ ล็อกอยู่อย่างเงี้ย คุณทอมมี่ทอยบอกคนบางบอนค่ะ ครั้งนี้แล้วเลือกป๋านะคะที่บ้านเจ็ดเสียงขอบคุณครับ ข้าวมันไก่อร่อยมาก เมื่อวานก็เพิ่งคุยกับเสียปราบ คุยกับเสียปราบแล้วก็ อันเสียปราบคุยกับพี่โต้งกับคุณพ่อเฉลิมด้วยเสียปราบชวนพ่อไปเที่ยวภูเก็ตคุณพ่อบอกมีโอกาสจะไป จากสารคามยังรักรัฐาเหมือนเดิม ป๋าวันกินข้าวอะไรวันนี้กินเนื้อเค็มนะครับเนื้อทอดนะครับกับ กับอะไรหอยจ้อปูอ่ะกินไปสองลูกลูกเท่านี้ ไม่ทานละ เอ้ยไอเอ็มวันนี้ครบรอบแต่งงานเอ็มหรือเปล่าถ้าพี่หนุ่มจำไม่ผิดนะ Happy Anniversary นะเอ็มนะ จากกริดมาดวงนะครับน้องผมเอง ผมนี่ยังโกรธตัวเองอยู่เนี่ย งานแต่งงานเจ้าเอ็มเนี่ยญาติผมเนี่ยวันนั้นผมมีปัญหาส่วนตัวหรือว่าผมไม่สบายอะไรสักอย่างผมไม่ได้ไปร่วมงาน เสียใจอยู่ตรงถึงทุกวันนี้นะ เพราะเอ็มเนี่ยจากกริดมาดวงเนี่ยกับน้องเบลเนี่ย เอ็มเนี่ยคุณย่าของเอ็มก็ชื่อย่าโหงเป็นน้องสาวแท้ๆของย่าล้างผม นะผมไม่ได้ไปงานงานแต่งน้อง ขออภัยมาณที่นี้นะรักน้องเสมอนะ นะ แต่ผมจำได้นะ เขาก็ดีใจแล้ว ไม่เจอหน้าเอ็มเลยคิดถึงเว้ย สวัสดีครับพี่หนูลิงครับสมบัติบุญงามอนงครับสวัสดีครับ วันนี้ไม่มี อะไรเรื่องการเมืองครับคุยสัพเพเหระไปเรื่อยๆครับคุยเรื่องฟุตบอลครับ พี่หนูลิง พี่หนูลิงเชียร์ฟุตบอลทีมอะไรหรือเปล่า ในพรีเมียร์ลีกอะครับ เฮ้ยโทรหาบอลหน่อยเดี๋ยวให้บอลส่งหรีดหน่อย แกนนำ เอฟ ซี ที่เชียงใหม่คุณพ่อเขาเสีย ให้ส่งหรีดหน่อย เฮ้ยเขาเสียไปเมื่อวานหรือวันซืน เขาสวดกี่คืนก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวจะไม่ทันการ หนาวนี้มาเที่ยวเชียงใหม่คิดจะไปอยู่ฮะ ปฏิทินป๋าวันเดี๋ยวเขาก็ถามว่ามีหวยไหมผมไม่รู้มีหวยหรือเปล่าอ่ะแต่เห็นวันที่หวยออกอ่ะวันที่หนึ่งวันที่สิบหกอะไรมันมีเลขมงคลอยู่อ่ะผมไม่รู้เลขหวยหรือเปล่านะ มีอยู่นะแต่ผมไม่รู้เป็นเลขอะไร คุยเรื่องลิเวอร์พูลคุณวันอยากฟังซ้ำๆ ลิเวอร์พูลปีนี้ผมว่าครบเครื่องนะ ตั้งแต่อาร์เนอร์สล็อตมาคุมเนี่ยแพ้นัดเดียวนะแพ้คาบ้านด้วยแพ้กับฟอเรสต์นะแพ้กับฟอเรสต์ตอนนี้กับฟอเรสต์นะ เกมบุกเมื่อวานเมื่อวานเล่นดีทุกคนนะครับแต่ว่าเสียสามประตูผมยังมองว่าหลวมๆไปนิดนึงหลังกับโก ไม่ไม่ควรจะเสียถึงสามประตู โดยเฉพาะลูกสองกับลูกสามนะลูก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 ตีไข่แตกนะโอเคเลยยอมรับได้นะครับเขายิงดี ลูกสองลูกสามประกบกันไม่ค่อยดี นะ โกเอส คุณพ่อสวดพระอภิธรรมถึงวันไหนครับพี่แสดงความเสียใจด้วยนะ พี่จะส่งพวงหรีดไปแสดงความเสียใจอ่ะเดี๋ยวจะให้บอลติดต่อไปนะครับ นะครับเสียใจด้วยนะครับสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ โกเอสเนี่ยเป็นแกนนำ เอฟ ซี ใจถึงพึ่งได้ที่เชียงใหม่นะฮะ อย่าตอกย้ำอยากลืมฟอเรสอย่าไปลืมครับต้องจำไว้เป็น เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับ ลิเวอร์พูลยิงประตูไม่ได้ แค่นัดเดียวนะนัดที่แพ้คาบ้าน หนึ่งศูนย์ เนี่ยให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ย ในยุคของอาร์เนอร์สล็อตใช่ไหมใช่สิ ใช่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 เพราะส่วนใหญ่ก็จะเสมอแบบมีสกอร์แล้วก็ชนะ นะครับ ผมนี่ลิเวอร์พูลทั้งใจ คุณวานพูดเรื่องว้าหน่อยครับยังไม่ต้องพูดเรื่องว้าเลยครับพูดเรื่องเรื่องรัฐบาลไทยดีกว่าทำไมไม่จัดการอะไรสักอย่างอ่ะ ปล่อยเวลายืดเยื้อยืดยาวมาขนาดนี้เพื่ออะไร แม้กระทั่ง อะไรอ่ะชาวประมงคนไทยเหรอที่โดนจับอ่ะทำไมไม่เจรจาที่ลุกล้ำน่านน้ำเนี่ยจะด้วยตั้งใจไม่ตั้งใจก็ไม่รู้ต้องเจรจานะ ปล่อยไปขนาดนี้ได้ยังไง นะครับ รัฐบาลไทยทำอะไรอยู่ เป็นคนอุทัยแต่อยู่กับแฟนที่สุราษฎร์ครับกิติศักดิ์ป๋าขอคำพูด หนึ่งคำให้กำลังใจที่กำลังสู้กับชีวิตนะครับ เอ่อ ต้องสู้ ต้องสู้จึงจะชนะนะครับเอาเพลงของคุณเจนเจนไปให้กำลังใจแล้วต้องสู้ครับ ผิดหวังผิดพลาดเสียใจมานั่งร้องห่มร้องไห้ได้ไหมได้ ร้องออกไปดังๆร้องระบายดังๆแล้วก็ตะโกนดังๆออกมาว่าช่างแม่งมันแล้วก็ต่อสู้ชีวิตกันใหม่นะฮะ อ่ามีใครจะชวนผมคุยนู่นนี่นั่นไหมครับ อ่า คือเราก็ไม่ได้นิยมไม่ใช่สนับสนุนคนเล่นการพนันนะฮะแต่ อย่างว่านะวันหวยออกอ่ะ มันคือความหวังของหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนน่ะ แล้วปฏิทินอันเก่าๆผมอ่ะ ปีก่อนๆอ่ะมันจะอีกบริอีกอีกโรงงานนึงอ่ะ <coughs> แล้วคนถูกบ่อยถามตัวเองเคยถูกไหมไม่เคยเลย นะฮะแต่คนใกล้ตัวคนที่ได้รับปฏิทินไปถูกเยอะนะครับ ก็พยายามจะหาสิ่งที่ดีที่สุดกับพี่น้องประชาชนผมอายุห้าสิบปีครับ อ่า เข้ามาขอจอเข้าใจให้ผมนะครับขอสักสามหมื่นใจนะครับ เกิดหนึ่งเจ็ดใช่ครับใช่ครับใช่ครับ สิบสองสิงหาสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดครับ คุณอายังเป็นสสอยู่หรือเปล่าหน้าผมเหมือนสสตลอดกาลเลยเหรอครับ <laughs> ตอนนี้ผมก็เปรียบเสมือนตัวเองเป็นผู้แทนนอกสภานะครับแต่คนก็เรียกสสวันตลอดนะครับ แต่ว่าถามอยู่ในวาระดำรงตำแหน่งหรือไม่ณเวลานี้ไม่ใช่นะครับ แพ้เลือกตั้งไปเมื่อปีหกหกนะครับ ตะกี้พันหกไปแล้ว เข้ามาข้อจอเข้าใจนะครับชวนคุยกันสัพเพเหระนะครับการเมืองไม่ต้องคุยมากก็ได้นะครับปวดหัว หวยออกห้าศูนย์ห้าศูนย์ หวยอะไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ยเวลา
ไลฟ์น้องระดาครับลูกสาวผมชื่อระดานะครับรอเรือดอเด็กสระอานะครับ เมื่อก่อนเขาไลฟ์สดกับพี่ชายเขานโม ป๋าวันใจดีน่ารักมาก น้องระดานโมน่ารักระดาครับรอเรือดอเด็กสระอาครับ นะครับ ขอบคุณครับไม่เป็นไรครับพิมพ์ผิดได้ไม่เป็นไรครับนโมนโมกับระดาเนี่ยคุณแม่เดียวกันนะครับพี่กาโม่เนี่ยก็อีกคุณแม่หนึ่งนะครับนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย ผมอยู่กับ คุณนานานะครับคุณนานานะฮะ เมื่อวานลูกๆก็มาทานข้าวกันด้วยกันกับคุณพ่อคือผมกับคุณปู่คุณย่านะครับเมื่อวานสนุกสนานมากนะครับเจียวจ้าวเลยสนุกสนาน แต่กาโม่นโมระดาโตมาด้วยกันนะครับรักกันพี่น้องรักกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ให้กำลังใจกันนะครับ เชียร์ทีมฟุตบอลอะไรกันบ้างพี่หนุ่มครับคิดเห็นยังไงกับข่าวอสอย ไอ้นี่กลาด เห็นแล้วหดหูนะฮะเห็นแล้วหดหูเห็นแล้วโมโหเห็นแล้วแค้น เห็นแล้วแค้นมากแค้นแทนเลยอ่ะ ครอบครัวนี้เขาไป เลี้ยงวันเกิดให้ลูกอ่ะ แล้วอส ที่จังหวัดสงขลาใช่ไหมสงขลาสิใช่ไหม
ใช่
ไปทะเลาะกับเด็กเสิร์ฟ อาหารยังไม่หมดเด็กเสิร์ฟมาเก็บโต๊ะ โมโหเด็กเสิร์ฟยิงอย่าพูดคำว่ายิงเดี๋ยวก็โดนนี่อีก ก็ เราไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นนะเวลานั้นแต่ว่ามึงโกรธกับใครถ้ามึงทะเลาะก็ทะเลาะคนนั้นไหม ทำไมคนอื่นที่เขาไปเลี้ยงวันเกิดลูกเขาอะพ่อกับแม่เรียบร้อยเลย
อืม
แล้วเด็กจะมีตาบาปติดใจไป ขนาดไหนเนี่ย
แล้วเด็กจะอยู่ยังไง
เด็กจะอยู่ยังไงด้วย แล้วก็ไอ้แค่เก็บโต๊ะก่อนนู่นนั่นก็ไม่เห็นจะต้อง พูดฟังแล้วมันขึ้นอ่ะ ขึ้น ฟังแล้วมันขึ้น แต่อย่าเหมารวมนะครับอสดีๆเขาก็มีเยอะนะครับ มันก็แค่เป็นแค่ คนเลวคนหนึ่ง นะครับคนเลวคนหนึ่ง ทุกอาชีพนะครับทุกวงการมีทั้งคนคนดีคนชั่วนะต้องแยกแยะนะอย่าไปเหมารวมหมด ครับ อยากจะพูดให้มันแต่มันก็พูดเดี๋ยวกลัว โดนแบนอีก
TikTok เขา sensitive
ละเอียดอ่อนเหลือเกินอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยส่งของขวัญให้ผมก็ยังไม่ได้เนี่ย ผมทำเรื่องขอไปแล้วเพราะ เอฟ ซี พ่อยกไม่ยก ใจป้ามมีเยอะจะส่งของขวัญให้ผมก็ส่งไม่ได้ ผมทำเรื่องร้องขอไปเดือนกว่า เขาบอกว่าผมมาส่งของขวัญได้แต่ผมยังรับของขวัญไม่ได้เพราะบอกผมเป็นนักการเมืองผมก็บอกว่าใช่ผมเป็นนักการเมืองแต่ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ในวาระ ผมก็ไม่รู้นะว่านักการเมืองคนอื่นๆเวลาไลฟ์สดแล้วรับของขวัญได้หรือไม่ นะครับส่งไม่ได้เห็นไหม ใครที่เป็นผู้รู้เป็นกูรู TikTok ช่วยแนะนำช่วยสอนผมหน่อยได้ไหม วันนั้นผมทำเรื่องส่งไปแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับบัตรประชาชนเนี่ยส่งมาให้เขาแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ แม้กระทั่งไอ้นี่ด้วย creator creator ของอีกบ้านหนึ่งอ่ะ บ้านใครอ่ะ เด็กๆเล่นเนี่ยนะ creator บ้านฟ้า ผมก็ยังรับของรางอะไรก็ไม่ได้ ก็ไม่รู้ทำไมมามามาล็อกนักการเมืองก็ไม่รู้ผมก็ใช่เป็นนักการเมือง แต่ทุกวันนี้ผมไม่ได้อยู่ในวาระไม่ได้ดำรงตำแหน่ง ทำไมไม่ได้ <laughs> ใช่ไหม ถ้าเป็นแบบร้านค้านี่รอเก้าสิบวันนะถึงจะได้รับเงินอันนี้ไม่ได้รอเก้าสิบวันนะแค่ตอนนี้คนส่งยังรับไม่ได้เลยคุณลองส่งให้ผมสิ มันจะขึ้นว่าส่งไม่ได้ ผมก็ไม่เข้าใจอ่ะ ขอขอห้าหมื่นใจได้ไหมครับขอห้าหมื่นใจได้ไหมครับ เออทำไมส่งให้ไม่ได้แล้วมันขึ้นตัวหนังสืออะไรครับ พอส่งให้ผมเนี่ย มันส่งไม่ได้มันมันขึ้นคำว่าอะไรใช้ช่วยแคปหน้าจอแล้วส่ง inbox ให้ผมดูหน่อยนะครับ อยากจะไปคุยกับ TikTok Thailand เลยอะ ไก่บ้านฟ้าไทยแลนด์เนี่ย จะแก้ระบบตรงนี้ผมยังไงอะ ลูกสาวผมน้องระดาไลฟ์สดสามสี่ครั้งอะ ได้ยอดเงินกี่บาทรู้ป่ะสองร้อยกว่าบาทแล้วเออ สถานการณ์ว้าแดงกันต้องไปถามรัฐบาลไทยครับ ปล่อยไว้อย่างนี้ผม เห็นแล้วอึดอัดนะฮะ แม้กระทั่งเรื่องชาวประมงไทยด้วย ที่ไปลุกหน้าน้ำเขาว่าโดนจับโดนตัดสินตั้งหลายปีอ่ะทำไมไม่เจรจา ต้องไปถามรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะครับ คิดยังไงกับการเลือกตั้งที่อุบลครับทำไมเพื่อไทยชนะขาดขนาดนั้นก็ประชาชนก็ชอบเขาเลือกนะ ก็ก็ก็ตอบได้เท่านี้นะฮะ ถ้าเขาไม่ชอบถ้าเขาไม่ไว้วางใจ ให้ไปบริหาร จังหวัดนั้นเขาจะเลือกทำไมล่ะนะครับเท่านั้นเอง ขึ้นว่า creator ไลฟ์ไม่สามารถส่งของขวัญได้ขึ้นแค่นี้มันไม่บอกเหตุผลแล้วเพราะอะไรวะ เออ ใครเป็นผู้รู้ใครเป็นเซียน TikTok บอกผมหน่อยได้ไหมว่าวิธีการจะรับของขวัญทำยังไงอ่ะ สกัดผมเนี่ย เผื่อบางทีผมตกงานผมไม่มีอาชีพอื่นทำผมไลฟ์สดผมทำคลิปนู่นคลิปนี่เผื่อคนจะได้ส่งของขวัญให้เผื่อผมจะแลกเป็นเงินประทังชีวิตได้มั่ง ใช่ไหมครับ คนอื่นเขารักกันแบบช่ำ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  สมัยนี้แล้วพี่วันเหมือนเดิมขอบคุณครับหรือเขาว่าป๋ารวยแล้วไม่ต้องส่งก็ได้โถขอให้สมพรปากเลยให้รวยจริงๆเหอะ ไม่ได้ตั้งค่าปิดอะไรจะไปปิดอะไรแล้วผมเปิดหมดแล้วครับ เขาบอกให้ผมทำเรื่องส่งถ่ายรูปคู่กับประชาชนผมก็ทำแล้ว และไอ้ไอ้เล็กก็ทำเป็นไอ้เล็กก็ไม่รู้เรื่องรู้ราว ฮะ ไม่รู้อะไรเลย
มันก็ไม่เคยเจอแบบนี้เหมือนกันครับป๋า
ใครที่เคยมีปัญหาเนี่ย ผมก็ไลฟ์สดพูดเรื่องหลายครั้งไม่มีคำแนะนำให้ผมดีๆสักคนเลยอ่ะ ไม่ได้ตั้งค่าปิดอะไรครับ
ลองดูแล้วหมดทุกอย่างแล้ว
เคยดูของคุณมาริกาเขาก็กดได้นะคะอ้าวคุณมาริกาก็เป็นอดีตสสอ่ะทำไมเขารับได้อ่ะแล้วผมรับไม่ได้อ่ะ คุณเจ๊ติ่งใช่ไหมคุณมาริกาบุญมีตระกูลใช่ไหมเออทำไมอ่ะ เออเนี่ยใครคนรอบตัวผมแม่งก็มีเก่งสักคนเลย ทั้งทั้งทั้ง TikTok ทั้ง creator บ้านฟ้า หมออ้ำวีรวัฒน์อ่ะตั้งเป็น creator ผมก็ตั้งนะ มีคนมาคอมเมนต์โพสต์นู่นนี่นั่นหมออ้ำบอกได้เดือนละสามสี่หมื่น ผมอยากได้อย่างนั้นมันไม่ได้แบบว่าหวังรวยตรงนี้นะจะได้เอาเงินมาช่วยเหลือชาวบ้านชาวช่อง ในพื้นที่เลือกตั้ง นะครับ ทำไมรับไม่ได้อ่ะ ใครเป็นกูรูเรื่องพวกนี้เนี่ย ไม่ได้อยากโทรคุยอยากพบเลยให้กดให้ผมหน่อยสอนผมหน่อยทำให้ผมหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่าเดี๋ยวมีคนบอกว่าเดี๋ยวหนูขึ้นไปทำให้ค่ะ
ใครเหรอ
ไม่ต้องสงสัยกำไรดีกำไรกูดี
หนูอยู่ไหนติดต่อส่วนตัวเลยได้ปะ นะครับ ก็ปวดหัวเรื่องนี้มันโหเป็นปีแล้วผมพูดให้ฟัง ลองทำอีกช่องสำรองทำได้เหรอ
ได้ครับ
โหแล้วเมื่อไหร่คนจะตามมาเป็นพันนะ
แชร์เฟซ
ต้องต้องเป็นพันถึงจะไลฟ์สดได้ แล้วพอเป็นพันปุ๊บเดี๋ยวคนมาเห็นก็นึกว่าเป็นเป็น TikTok ปลอมผมอีก เพราะของแท้หกแสนกว่า
วันนั้นผมเห็นอยู่
เออ
กดยิงรายการเลย
เออ เมื่อไหร่จะได้เป็นสส เคยเป็นแล้วนะครับก็อยากเป็นอีกนะครับ อันนี้ถามเนี่ยคือเป็นห่วงอยากให้เป็นอีกหรือประชด นะครับ ชีวิตผมมันโดนเลือกปฏิบัติมาตลอดเลยพี่น้องเชื่อป่ะผมเคยขอทำสติกเกอร์ไลน์อ่ะใจถึงพึ่งได้อ่ะ เป็นรูปการ์ตูนผมไม่มีชื่อวันอยู่บำรุงด้วยตอนนั้นผมยังไม่ได้เป็นสสเลยไอ้สติกเกอร์สีเขียวอ่ะเนี่ยพูดไลน์เดี๋ยวมันก็บล็อกกูอีกโอ้ยเฮียเอ้ยไอ้เฮียเดี๋ยวก็โดนด่าอีกโอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยโอ้ยเฮียไอ้สัตว์โอ้ย โอ้ขอประทานโทษ โอ้จะพูดหาเหวอะไรเนี่ยแม่งเดี๋ยวโดนติดนู่นติดนี่ไม่เป็นตัวเองเลยวะ หาเหวโดนอีกไหมเนี่ย โอ้ย
ยังครับป๋า
โอ้ยยี่หยังวะ ติดนู่นติดนี่อ่ะอยากให้คนมาแก้นี่ให้ผมอ่ะ สองบางทีมันก็รู้รู้เยอะแต่มันรู้ไม่ครบอ่ะ ใครที่เก่งพวกเนี้ยมา แก้ไขให้ผมหน่อยได้ไหมอ่ะ คือมันเป็นโอกาส ที่เราควรได้อ่ะ ต้องได้อ่ะแล้วเรามาโดนล็อกอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยมันไม่ใช่คนเดียวมันก็มีคนอื่นด้วยแหละแต่ผมเป็นส่วนน้อยอ่ะที่โดนล็อกแบบเนี้ย วิธีแก้ไขทำยังไง ใครช่วยสอนผมได้ไหม หนึ่งวันเลิกกับผมรักกันนะ สำเนียงได้เลยนะอีหยังวะ <laughs> แค่นี้เหรอ ต้องเปิดอนุญาตให้ส่งของขวัญผมเปิดแล้วครับ ต้องเปิดก่อนขึ้นไลฟ์เหรอ
เปิดแล้วครับ
เปิดแล้ว
ก่อนหน้านี้แล้วแล้วครับ
เปิดแล้วตู่ก็เห็นอยู่
แต่ไม่ได้
อ้าวโอเควันนี้ยุติการไลฟ์สดเอาเดี๋ยวขอขอห้าหมื่นก่อนอีกอีกสี่ร้อยคน เข้าจอเข้าใจเข้าจออีกสามร้อยครับ
สองร้อยครับ พันสี่
ห้าหมื่นแล้ว
ห้าหมื่นแล้ว
ขอบคุณนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวลองไปดูปุ่มอีกทีนะครับเผื่อจะแก้ไขเลย อ๋อขอบคุณที่รักวันนะครับขอบคุณครับ คำพูดคำจาไม่เข้าหูใครขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ